ตากระโตกเปลือกตากระโตกขม้นตาขวาร้ายซ้ายดีจริงหรือไม่ตากระโตกเปลือกตากระโตกหรือที่เรียกว่าตาขมนตามตำราโบราณบอกไว้ว่าขวาร้ายซ้ายดีนั้นจริงหรือไม่ตากระโตกตาขมนทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นภาวะที่มีการกระโตกของกลามเนื้อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงกลุ่มเดียวเช่นใต้หนังตา หรือเฉพาะกรามเนื้อรอบลูกตาข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นโดยมักจะมีอาการกระตุกมากเวลาเครียดหรือกังวลใจหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ก่อให้เกิดอาการตาขมนตากระตุกได้แต่ถ้าหากมีการพักผ่อนได้เพียงพออาการก็จะดีขึ้นและหายไปได้เองโดยแพทย์ระบุว่าสาเหตุที่หนังตากระตุกมาจากการหดเกรงค้างของกล้ามเนื้อตาบริเวณใบหน้าซึ่งเกิดจากการกระตุกผิดปกติของเส้นประสาทบริเวณใบหน้าระบุว่าเมื่อได้พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ อาการนี้ก็จะหายได้เองปัจจัยที่ทําให้เกิดอาการตากระตุกได้แก่ก,การทํำงานหนาการอดนอนและเมื่อได้มีการพักผ่อนอย่างเพียงพออาการนี้ก็จะดีขึ้นและหายไปได้เองสิ่งกระตุ้นที่ทําให้เกิดหนังตากระตุกคือกาแฟน้ำอัดลมการอดนอนความเครียดบุหรีวิธีรักษา เบื้องต้นทำได้โดยหยุดหรือลดสิ่งกระตุ้นเหล่านี้หรือไปพบแพทย์เพื่อรักษาด้วยการกินยาเมื่อพักผ่อนอย่างเพียงพออาการเหล่านี้ก็จะหายไปได้เองตากระตกเปลือกตากระตุกตาขมนตามโบราณมีคำทำนายไว้ว่าตากระตุกในเวลาเช้านับตั้งแต่ตื่นนอนไกลรุ่งตาขมันในตาเปลือกตาข้างขวาแสดง จะมีญาติมิตรต่างแดนมาหาถ้าขมนในตาเปลือกตาซ้ายแสดงว่าจะมีปากเสียงทะเละาวิวาทหรือมีเรื่องเดือดร้อนมาสู่2ตากระตุกในเวลาตอนสายตากระตุกตาเขมนเวลาสายคือตั้งแต่9กนาฬิกาถึง12นาฬิกาหรือเที่ยงวันเขมนในตาเปลือกตา ข้างขวาแสดงว่าญาติมิตรต่างแดนหรือต่างจังหวัดจะนำลาบมาให้ขม็นในตาเปลือกตาข้างซ้ายแสดงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเรื่องไม่งามภายในครอบครัวตากระตูกตากขามน็นเวลาบ่ายคือ 1 3นาฬิกาถึง16นาฬิกาถ้าเขมนในตาเปลือกตาข้างขวาแสดงว่าการที่คิดไว้หรือกำลังทำอยู่จะประสบผลสำเร็จถ้าเขมนในตาเปลือกตาข้างซ้ายแสดงว่าจะมีเพศตรงข้ามกล่าวขวัญถึงหรืออาจมหาตากระตุกในตอนเย็นตากระตุกเขมนตาเวลาเย็นคือ1 7นาฬิกาถึง19นาฬิกา ถ้ากเม่นในตาเปลือกตาข้างซ้ายเปลือกตาข้างซ้ายแสดงว่าจะมีญาติหรือเพื่อนสนิทที่อยู่ห่างไกลมาเยี่ยมถ้ากเม่นในตาเปลือกตาข้างขวาแสดงว่าจะได้พบญาติหรือมิตรสหายที่จากกันไปนานโดยไม่นึกไม่ฝันตากระตุกขเมนตาเวลากลางคืนคือตั้งแต่19นาฬิกาเป็นต้นไปถ้าขม่นในตา เปลือกตาข้างซ้ายแสดงว่าจะมีข่าวดีมาถึงในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นหรือจะได้ลาบจากผลงานที่ทำไว้ถ้าขมนในตาเปลือกตาข้างขวาแสดงว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวส่ตงต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้คอยทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงคอยทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ